สวัสดีครับผมสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อยมานะเพชรบ้านแพงคือเก่าครับผม ผมนพภูผาครับภูผาเว้านัวหัวม่วน คุยกันเรื่องราวของบักหลาน้อยพี่น้อง <coughs> เมื่อคืนโอ้โหสะเด็ดสะเดวคือกันนะครับเนาะ อยู่ อิหยังเกาะพระประแดง <coughs> พระประแดงอาเขต สมัยก่อนภูผาก็อยู่แถวๆนั้นช่วงวัยรุ่น <coughs>
กีฬายังมากครับกีฬามาบ่รู้ว่าไป
ปลื้มใจปลื้มใจนำมานะ ถ้ามา เส้นทางทางกรุงเทพแล้วบ่ต้องห่วง แม่ฮัก แม่ฮักมาหาหลายแรงโอ้สุดยอดปลื้มใจแทนโอ้ย จะแม่นมีความสุข หลายๆแม่ฮักที่มา เปลี่ยนหน้าส่วนมากบ่เปลี่ยนหรอกพี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่นก็มาของเพิ่นเดิมๆนั่นล่ะแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กแม่
จ้า
จอยแม่ ซีหลายแม่อยู่จำชื่อเพิ่นบ่ได้ต้องขอโทษขออภัย เพราะว่าบ่ได้ไปคลุกคลีนำเพิ่นหลายนะครับเนาะ หลายแรงเพิ่น บักหลาก็ มีความสุข ตลอดเวลาถ้าสมมุติว่าได้เข้ามาในเขตกรุงเทพนะครับเนาะ แต่มื้อนี้น่าสิพัก <coughs> วงมื้อหนึ่งนะครับเพราะว่าการเดินทางกลับ อีสานก็ต้องพักวงมื้อหนึ่ง
เอาไม่บ่เอาไม่
มื้ออื่นก็สิไปเล่นอยู่แถวๆจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ไปเล่นอยู่ร้อยเอ็ด จตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้ออื่น
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ไวไฟหายไวไฟหายแป๊บนึงนะครับ
เหมือนเมื่อวานนี้เลย
วันอาทิตย์ที่ 23ส่งงานตามปกติ มานะชัยเฮา <coughs> ก่อนที่ส่งงานส่งอิหยังก็สิมี คำเว้าที่เฮ็ดให้ชวน ติดตามเฮ็ดให้ชวนมีพลังตลอดเวลานะครับบักหลาน้อยเฮา อย่าคิดว่าชีวิตไม่มีค่า เพราะสนใจการตีราคาจากคนรอบข้างชีวิตไม่ใช่ข้อสอบ คำตอบจึงไม่มีแค่ถูกหรือผิด อย่าตัดสิน ต้นไม้ที่กำลังโตอย่าตัดสินใครว่าโง่ขณะที่เขากำลังเรียนรู้ ผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่กล้ายิ้มให้ความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้กับ ความหมาย <coughs> ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็ช่างนะครับเนาะ ต้อง แข็งแกร่งตลอดเวลาดังผาหินหรือภูผานะครับ ตามที่น้องเว้ามานะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ บ้านฮัก <coughs> สุผู้สุคนขอบคุณแม่ๆที่ให้กำลังใจมาหลายแฮงนะครับเมื่อคืน ของบักหลาน้อยเฮาสุดยอดแฮงครับ ส่งลูกชายกลับอีสานบ้านพลังรักน้องมานะ คุณแม่เกดแก้วคุณแม่เบน จันทนาคนสวยเยอรมันคนเดิมแม่ส้มแม่ลำไยแม่ออนนาดาแม่แคทแม่นวลจันทร์แม่โคราช แม่เพ็ญนิพาแม่ทองดาวย่ารัตน์ แม่บุญชิตแม่โสริยาแม่ฮักกทมแม่แสงเทียนแม่ภูแม่เกยูน แม่พาคนสวยที่สุดนั่นแน่ หยอดคำหวานอีกแล้วบักหลาน้อยเฮา <laughs> สุดยอดเลยครับ ส่งกำลังใจลูกชายนะครับเนาะกับอีสาน คุณแม่จิงโจ้น้อยคุณแม่ฮักมักมวลทุเรียนคุณแม่มนอนันต์ ทุเรียนนี่คือคนที่เอาทุเรียนมาฝากว่าเนาะ นั่นแหละครับ หลายคนครับหลายคนแห้งนะครับคุณแม่แม่ฮักแต่ละคนมาหลายอีหลี แม่นิสรคามแม่ฮักกทมแม่ฮักชลบุรีหากรายชื่อท่านใดขาดตกบกพร่องหรือตกหล่นขออภัยไว้ณที่นี้น้องบอกนะครับเนาะ เขาก็ เป็นกำลังใจ กับขอบพระคุณคุณพ่อโจยมนินทร์ นำวงศาคุณแม่นุชคุณย่าสุภาพคุณลุงอำนาจทีมงานผู้บริหารที่น้องสิเว้าซุมื้อซุเว็นนะครับ น้องสิบอกซุมื้อซุเว็นเลย ตลอดมื้อ <coughs> มื้อนี้พักวงครับ1วันบ่รู้ว่าน้องไปนอนไส ยังบ่ได้ เห็นเลยจักมื้อแลงสิได้ ยังไงก็ช่างเราก็ยังเป็นกำลังใจให้มานะเพชรบ้านแพงตลอดเวลาครับเพราะว่าสิมื้อใดก็สร้าง ทุกมื้อ ทุกหม่องซุบ่อน สำหรับกำลังใจถึงสิ บ่มีเป็นคะแนนให้น้อง ภูผากะส่ง กำลังใจ เว้านัวหัวม่วนคุยข่าวน้อง ให้พ่อน้อยให้พ่อแม่ๆได้ฟังตลอดเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีเปลี่ยนแปลง ครับ บ่มีเปลี่ยนแปลงจักมื้อ บ่ว่าสิมื้อใดก็ช่าง <coughs> ผลงานช่วงนี้ก็ตลอดเวลา ก็คือสิเต้นนำ ร้องเพลงนำ ร้องหมอลำมันก็เต้นนำมันก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อย แต่บักหล้าสู้อยู่แล้ว จั่งใดก็สู้ตลอดเวลาครับ อีกทางไกล ระยะทางอีกยาวไกล บักหล้าน้อยเรา อนาคตบ่ต้องห่วง เป็นหมอลำที่โด่งดัง แค่นี้ก็โด่งดังอยู่แล้ว ตลอดเวลา เป็นศิลปินที่มีคนรู้จักมากมาย อยู่วงใหญ่วงดัง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดอยู่แล้ว ของบอสโจ ยมนินทร์ <coughs> ขาดแค่คนดัน ขาดแค่คนดันนิดนึง เพลงเก่าๆ เอามาร้อง ช่วงนี้ก็สิหายไป ฟ้าไกลดิน บ่ค่อยได้ขึ้นร้อง เสียดายครับเนาะ โดนๆ สิได้เห็น มีเพลงเปลี่ยนมาเรื่อยๆ เราก็บ่รู้ว่าผู้ใดเป็นคนจัดเนาะ <coughs> ก็แล้วแต่ทางเพิ่นผู้จัด น้องบ่มีปัญหาอยู่แล้วครับ น้องสู้ได้สบายมาก บ่ว่าสิเพลงไหนได้ก็จำได้ร้องได้ อย่างบุญคุณเอวลอยจั่งซี้ แรกๆ ก็ยังอาจสิมีขาดๆ เกินๆ พอหลังจากนั้นก็เป้ง สุดยอดนะครับเนาะ บ่มีปัญหา เว้านัวหัวม่วนคุยกันไปพี่น้อง บ่มีอิหยังที่สิเฮ็ดให้เราเปลี่ยนใจได้ อาจสิมีคำเว้าหลายแหน่ อาจสิบ่มีคำเว้าแหน่ สู้กันไป ให้กำลังใจ <coughs> ภูผาก็ <coughs> เห็นบ่ สิเว้าแหน่ก็สิไอๆ ทีแรกว่าสิบ่อัดคลิปอะครับ ย้านมันไอ ไอแฮงหลายก็ <coughs> คอยกินยาตลอดเวลานะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยัง สู้ได้ สู้ไปเรื่อยๆ <coughs> สำหรับโรคหัวใจตีบตอนนี้ดีขึ้นมามาก ระบบหายใจทุกสิ่งทุกอย่างโอเค ต้องขอบคุณทุกๆ กำลังใจ
663 เพิ่นว่า
ต้องขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่ให้ภูผานะครับเนาะ ตอนนั้นก็นอนอยู่โรงพยาบาลก็ โอ้ ตายแล้วบ่ตายแล้วนะ <laughs> หมอก็เก่ง ตอนนี้ก็ดีขึ้นหลาย ปกติมันสิดัน ดัน ดันซุมื้อนะ พอหลังๆ มา พอหลังจากช่วง 2-3 มื้อมานี่ มันก็เริ่มบ่ดันแล้ว <coughs> ถึงดันมาเฮาก็หายใจยาวๆ สู้ต่อนะครับเนาะ บ่เป็นหยัง สู้ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง มานะชัยสู้ต่อ ภูผาสู้ต่อ พ่อฮักแม่ฮักสู้ต่อนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ต่อ คายอ้อสู้ต่อ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ ขอให้พ่อๆ แม่ๆ กดเป็นกำลังใจภูผา ทักทายกันได้ครับ เป็นคำเว้าคำจา ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ